อันนี้คือเป็นโซนใหม่ล่าสุดของ The Hub นะครับ
นี่มันเป็นหนังสือ ultraman แบบรุ่นเก่าเลยปะเนี่ย หลินไม่คุ้นเลยอ่ะโอ้นี่ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเลยค่ะทุกคน
ใช่ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Game Station
The Hub Zeer รังสิตค่ะทุกคน
โอ้โห
ทุกคนอาจจะสงสัยไงว่า เฮ้ย The Hub Zeer รังสิตมีโซนนี้ด้วยเหรอ ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณเข้ามาตรงป้าย The Hub ใช่ไหม ตรงเข้าไปปุ๊บ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาปุ๊บ คุณจะเห็นป้ายสีส้มๆ แล้วคุณก็ตรงเข้ามายาวๆเลยนะคะ ก็จะเจอกับร้าน Game Station ทันทีเลยนะ
Station อ่ะที่สำคัญคืออันนี้คือเป็นโซนใหม่ล่าสุดของ The Hub นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าอลังการสุดๆ จากที่แบบแอบแอบส่องมาเนี่ยหูของเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนว่าเยอะยังไงป่ะ
ถ้าเกิดใครเข้ามานี่มันจะมีตะกร้าสีฟ้าอยู่มุมริมแบบนี้เลยนะคะก็
โอ้โหนี่
ช้อปปิ้งไปได้เลยอ่ะคราวนี้หลินไม่ต้องถือตะกร้าหลินได้ให้พี่โบถือละกันเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่โบเปย์ให้นะในคลิปนี้ <laughs> เราพามาดูกันดีกว่ามาด้านข้างปุ๊บจะเห็นตู้โชว์เลยนะคะพี่โบทำไมเป็นตู้โชว์แบบเนี้ย
อืมอืม อันนี้ถ้าง่ายๆก็เหมือน showcase อ่าที่เราเห็นทั่วไปนะครับ
อืม
ตามแบบอ่าที่สะพานเหล็กของเราอ่าก็อันนี้จะเป็น showcase นะครับ ก็เป็นของแกะบางทีเราแบบเฮ้ยโชว์แล้วอ่ะโหอันนี้เบื่อ
อ่าฮะ
อ่าเอามาขายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ที่เนี่ยจะมีทั้งแบบของที่เป็น showcase ที่แบบแกะแล้วอยู่นอกกล่องนะครับ กับแบบที่เป็นแบบอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับอ่าแบบอยู่ในกล่องก็คือก็เหมือนกับพวกของบาเพสโต้ทั่วไปแหละ แต่จะเป็นของที่ยังไม่ได้แกะออกมาโชว์
เป็นของมือหนึ่ง
อ่านั่นแหละ
อ่ะแล้วที่สำคัญนะพี่โบคือเขาไม่ได้มีแค่ตัวโชว์แล้วก็มีตัวกล่องงานเป็นเพนโตที่เป็น figure เท่านั้นน้องมีกระทั่งแบบของที่หายากแล้วอย่างเช่นกันพางานเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีหรือว่าจะเป็นตัวงาน
อ่า
blind box นะคะก็มีเหมือนกันนะช่วงนี้เขาฮิตนะ blind box ลองไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีโซนอะไรต่อค่ะ
มา
เฮ้ยแต่ว่าหลินชอบอย่างหนึ่งนะคะของ Game Station นะคะก็คือเขาว่าจัดเป็นโซนที่ดีมากๆเลยอย่างเช่นใครที่ตามหา figure ที่เป็น dragonball เนี่ยแกดูสิตรงนี้เป็นมุมของ dragonball หมดเลยพี่โบมันหาง่ายมาก
อืม
อืมเอ๊ะมันก็ผมตั้งเหมือนกันหมดเลย
มันมันก็คือ
<laughs>
dragonball ไงหลินก็ไม่เข้าใจ
นี่ก็โกคูโกคูไง
เราจะมาโซนใหม่นี่โซนนี้
โอ้แสบตาเหลือเกินโอ้โอ้มุมนี้มันโอ้
ก็จะเหมือน showcase แต่ showcase ของเขาจะพิเศษตรงที่ว่าของเก่าๆที่ว่าหายากๆนะครับมันก็จะอยู่ในนี้เหมือนกัน
เฮ้ยพี่โบดูนี่นี่มันเป็นหนังสือ ultraman แบบรุ่นเก่าเลยปะเนี่ยหลินไม่คุ้นเลยอะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่ายังอ่าเรียกว่าปีเก่าแล้วกันยังไม่ได้เก่ามาก
เนี่ย ปีเก่ามากแต่ว่าเขาอะซีลไว้อย่างดีเลยนะอุ้ยสำหรับใครเป็นแฟน ultraman อะหลินว่าห้ามพลาดเลยอะ
อืมอ่าอ่าให้ดูอันนี้อันนี้
อ่ะพี่โบเจอเจอมุมอะไรอีก
อันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของเซเว่นนะครับที่เป็นมาสค์ไรเดอร์
เฮ้ยเซเว่นที่ญี่ปุ่นเนาะ
อ่านะ
หลินไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะเนี่ยนี่นี่นี่ก่อนก่อนไปนี่นี่
โอ้โหกันพา
พี่โบช่วยบอกหน่อยมันคือปีอะไรวะเนี่ย
อ่าตัวนี้ปีสองพันสิบเอ็ด
วู้ สองพันสิบเอ็ด
อันนี้คือเป็นตัวโปรโมชั่นของเซเว่นนะครับอีเลฟเว่นนะครับเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด จริงๆมันมีการ co กันมานานแล้วนะของเซเว่นตั้งแต่ช่วงปี สองพัน เนี่ยก็จะมีการ co ว่าเอาตัวนี้มาทำในเซเว่นตัวนี้ทำในเซเว่นนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นชุดหลังๆเขาจะมีนิวมีบอลมีอะไรเนี่ยอาจจะมีชุดหลังๆแต่ตอนนี้คือเซเว่นไม่ได้มีผลิตแล้วนะไอตัวโมเดลเซเว่นเนี่ยหมดตั้งแต่ก่อนก่อนโควิดปีสุดท้ายนะครับเมื่อประมาณ
อ้าว
สามสี่ ปีที่แล้วคือออกเป็นฟรีดอมทองถ้าจำไม่ผิดกับบาบาทอสมั้งแล้วก็จากนั้นก็ไม่มีละหมดละไม่มีละ
เราก็ไม่ได้เก็บไว้ซะด้วยสิ
อ่าไม่ใช่เราขายหมดแล้วครับ อีกอันหนึ่งนี่พวกโบราณโบราณนี่
อะไรอะหรือไม่คุ้นเลยอะ
ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าอันนี้จำไม่ได้เรื่องอะไรนะ
อันนี้ไข่อยู่ในไมโครเวฟ
ไอชื่ออะไรนะตัวนี้ตัวนี้ตัวแดงๆเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวพระเอก
โอ้ถามหนูหนูจะไม่รู้ว่าหนูเกิดยังวะเนี่ย
อะไรนะ
หนึ่งโหนี่ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเลยค่ะทุกคน
ใช่อ่าแล้วมามาตรงนี้อ่ะเป็นเก่าๆทั้งนั้นเลยอันนี้อะไรนะรู้สึกชื่ออะไรนะเจมารุป่ะหรืออะไรที่ หุ่นยนต์อัจฉริยะที่แบบไว้ต่อสู้บนเวทีอะสมัยก่อน
ไม่รู้เลยอ่ะพี่โบ
โอ้โคตรเท่เลย
เอ้ยหน้ากากเสือวะเนี่ย
อันนี้หน้ากากเสือ
โอ้ยโคตรตำนาน
นะมีของเก่าๆเยอะนี่นี่นี่มีนาฬิกาด้วยนาฬิกา
ดูเต้นเดอะบีอันนี้ยังไม่เก่ามากนะพี่โบ
เออ อันนี้ไม่เก่ามากนะมีนาฬิกาแต่ที่เก่านี่เลยนี่เซนเซยารุ่นนี้เก่าจริง แล้วที่สำคัญคือที่พี่เห็นคือ เขาเป็นแมวทองหมดเลย
นี่มันช่วงยุค วาย ทู เค เลยนะเนี่ยมาแบบผลิตช่วงวาย
นะอันนี้คือแมวทองคือแปลว่าเขา
ทู เค
reprint ตอนปี สองพันหนึ่ง แต่คือปัญหาคือถ้ามันมีของที่นำเข้าจากไทยนะครับจะเป็นแมวเงินแต่อันเนี้ยเป็นของญี่ปุ่นแท้เลยแมวทองแล้วครบสิบสองตัว
อืม
โอ้โห อันนี้จะเป็น Figuarts Zero นะครับเป็น
อืม
เรียกว่าตัวแรกนะครับที่ออกตอนนั้นคือออกเป็น Figuarts Zero ชุดแรกเลย
เจ็ดกล่องสี่พันห้าเองเหรอ
ใช่
ถูกโคตร โซนของผู้หญิงที่แบบว่าหลายๆคนชอบแบบว่ามาจุ่มบ้างดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นโซนกล่องจุ่มทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลาบูบูนะแล้วก็รุ่นใหม่นะอันนี้คือบ๊อบบ๊อบตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะไอ้ที่เป็นคุณลุงมีหนวดนะพี่โบรู้จักตัวนี้ป่ะใครๆก็ต้องรู้จักใครๆก็ต้องหลงรักบ๊อบนะฮะนี่มันมีตัวอย่างด้วยสำหรับใครที่อยากซื้อช่วงนี้แบบ
รู้
กล่องสุ่มเป็นกระแสมากอ่ะอันนี้คือลาบูบูค่ะนี่ลาบูบูคอสเพย์ นะอันนี้เขาน่าจะเป็นรุ่นเก่าก็มีนะทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่อะเขาแบบกลับมาหมดเลยมีลาลาบูบูสิบสองนักษัตริย์ด้วยพี่โบ
โอ้โห
ของหลินราศีสิงห์ใช่ไหมของหลินก็จะเป็นตัวนี้เป็นไงโคตรเท่ เอของพี่โบราศีอะไร
แล้วมีให้เปิดไหมรุ่นนี้มีให้เปิดไหม
พี่โบราศี อันนี้ปะตาช่างหรือว่าวัววะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีมอลลี่แบบเป็นแบบอ่าไซส์ไซส์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้
อืม
แล้วก็จะมีไซส์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วยนะครับแบบอยากซื้ออะไรก็ซื้ออ่ะซื้อได้
อันนี้ร้อยเหรอร้อยหรือพัน
ร้อยอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้น่าจะสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่ร้อยอ๋อใช่อันนี้สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวมันมีพันเปอร์เซ็นต์
น่าจะนะ พันเปอร์เซ็นต์มันจะแบบบึ้มบึ้มใหญ่กว่านี้
คือบอกก่อนนะครับของที่อยู่ในตู้นี่ซื้อได้ทุกชิ้นนะครับ
เอ้ยแต่ว่าหลินเห็นด้านข้างด้วยนะตรงมุมเนี้ยเนี่ยมุมเนี้ย
อืม
ก็คือเขามีสำหรับยกบล็อกด้วยนะคะราคาก็ไม่แพงมากนะสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อยกบล็อกเพื่อหา secret เนี่ยก็มาซื้อได้เลยนะคะมุมนี้เป็นมุมยกบล็อกหมดเลย
มาทางนี้
อะยังไง
โอ้โหดูดูดูนี่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบิก
หูแบบอีกนี่หลินไม่ได้แบบเจอนานแล้วเนี่ย
นี่คือแบบิกนะครับแล้วบอกเลยว่า ทุกตัวเนี่ยเขาขายนะครับตามทีขายหมดพอทุกตัวอย่างสมมติว่าอาอยากได้ตัวไหนอา
พี่บอลหลินอยากได้ตัวนี้อ่ะลายเดียวกับเสื้อหลินเลยกับกางเกงด้วยดูดิ
อันเนี้ย อ่าโอเคนี่
อ่ะ
อ่าก็สี่พันสามที่จ่ายไปก็ได้เลย
นั่นพี่โบจ่ายให้ <laughs> เนี่ยลายเดียวกันเลยดูดิโหน้องอุตส่าห์ใส่เสื้อมานะสวยมากนี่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 ให้ดู
จ้ะ
ยานสีทองของ Star Wars แกมันเป็นรุ่นเก่าแล้ว เออมันคือโกลเลยนะคะตัวนี้สำหรับใครที่ตามหาอยู่เพราะหลินคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบ limited น่าดูหลินไม่ได้หา เออก็ <laughs> limited edition นี่นี่
อ่ะนี่มามุม
ให้ให้มาโซนรถบ้างดีกว่าพี่โบ Fast and Furious นะ
นี่
ดอมดอม นี่มีมีบอกเลยนะคะรถใครขับบ้างดูหน้าแก
ดอมอาจจะขับประมาณอารมณ์ประมาณอย่างนี้อ่าเนี่ยดอมพี่ดอมจะขับแบบนี้
ทรงแบบพวกมัสแตงพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าช่วงเนี้ยอ่าอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยดอมดอมจะขับทรงอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือเหมือนโปรโมทหน้าพระเอกแกพระเอกดอมเฉยๆรุ่นที่หลินอยากได้เลยรุ่นเนี้ย พี่โบพี่โบ
ไหนไหน
นี่นี่นี่เวลาเราจะอ้อนให้ใครซื้อเราต้องเรียกคนนั้นนะคะ
โอ้ ครับ
คืออะไรอ่ะอ๋อบัคบันนี่
บักบันนี่ใช่ ไม่ มันไม่ใช่รถที่ที่คนนี้ขับนะ ไม่ใช่รถที่ตัวละครนี้ขับนะ แต่ว่าเขาแบบออกแบบมาเฉย
คืออันนี้ยี่ห้อนี้นะครับจะมี collab นะครับจะมีหนึ่งนี่
ๆอืม
collab กับอ่ามาคอสนะครับนี่มีมาคอส แล้วก็มีนี่มาคอสอีกเห็นไหมครับอ่ามาคอสก็มาคอสนี่มาคอสอีก
นี่มาคอสมาหมดเลย แล้วขละขยันค่ะ
อันล่างนี่รู้เลยมาคอสยุคแรกๆเลย
แกเขามีเขามี collab กับนี่ด้วย Guardian of the Galaxy อะไรนะ
รูท
I am Groot
อื ม
เออเนี่ยรถก็จะประมาณนี้อะไรมาเนี้ย
อืม
มาวงมาเบลมีหมด
เออ
นี่อันนี้คือว่าสุดๆพันเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละพี่โบ นี่นี่นี่มีอีวาเกเลียนด้วย
อืม
อันนี้คือพันเปอร์เซ็นต์ของอีวาเกเลียนนะคะ ทุกคนโคตรเจ๋ง ส่วนอันนี้เป็นรถอะไรนะ อ่าแลมโบแลมโบกินี่
เออ
แอบเท่ปะล่ะ
สุดๆอ่ะ
พี่ครับ มันก็เหมือน showcase อะพี่แล้วถ้าผมแบบมีของอะเอามาขายได้ไหมโอ้มาติดต่อที่นี่ได้เลยครับ
ขายได้เลย
คุณมีของเอาของมาวางขายได้เลยครับที่นี่นะครับที่
อืม
Game Station นะครับมาติดต่อที่ได้เลยบอกให้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ดีเอาแค่นี้
ตอนนี้ก็คือเริ่มเต็มๆแล้วนะทุกคนก็อยากให้ทุกคนมาแบบอัดๆเข้าไปอีกนะ ทุกคนจะได้แบบว่าเต็มแน่นกว่านี้ แล้วก็คนดูก็จะได้เดินดูเพลินๆเพราะแค่นี้เราก็เดินดูเพลินๆแล้วนะ
อ่า ต้องบอกก่อนนะที่นี่เขาคือขายแค่คิดเปอร์เซ็นต์นะ บอกแค่นี้ไม่ได้แบบว่าคุณวางเป็นแบบอ่ารายเดือน
อืม คุณต้องมานั่งแบบเอ้ยรายเดือนกังวลว่าเฮ้ยรายเดือนเราจะทำยอดถึงหรือเปล่า อันนี้คุณไม่ต้องทำยอด คือคุณแค่วางแล้วเขาก็ตัดเปอร์เซ็นต์
รอโปรโมเลยตอนนี้โปรโมชั่นเออมีง่ายๆเลยครับแคปหน้าจอคำว่า
เอ้ย
Game Station หน้าร้านติดแคปหน้าพี่โบตอนนี้ที่อยู่ในร้านนะครับแคปหน้าจอปุ๊บเอาไปที่หน้าร้านเลยลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดหลินจะซื้อตัวข้างหลังนี่แบบสองหมื่นนี่คือลดลดไปสองพัน
ใช่ ใช่ลด สองพัน เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลย
เฮ้ย ลดเยอะมาก
จริงแค่แคปหน้าจอแคปหน้าพี่โบแคปหน้าน้องหลินที่อยู่ตรงนี้
ถึงวันไหนอ่ะเขามีวันไหม
โอ้โหสิ้นเดือนมีนาครับแคปหน้าจอไว้นะหน้าจอ
ยาวๆเลยยาวๆ
อันนี้จะเรียกว่าเป็นสติกเกอร์นะครับสมุดสะสมสติกเกอร์จะมีพวกเป็นแบบหนังตามเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ที่ไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นนี่เลยครับพวกสติกเกอร์ฟุตบอลนะครับ อ่าแบบจะมีแบบ ฟุตบอลปีไหนปีไหนปีไหนเนี่ยอ่าก็ซื้อเก็บไว้สะสม
อันนี้เป็นสติกเกอร์หรือการ์ดอะมีการ์ด
มีสติกเกอร์ด้วยครับแล้วก็มีการ์ดด้วย
การ์ดจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่การ์ด
การ์ดที่มันมีลายเซ็นของจริงปะหรือว่าไม่เกี่ยว
ใช่ครับอย่างพวกเนี้ยอาจจะมีลายเซ็นก็ได้พวกนี้
อ๋อแบบลุ้นลายเซ็นบางกล่องก็อาจจะมีบางกล่องก็อาจจะไม่มี
อ่ามันจะมีใช่ บอกให้เลยว่านี่ของดีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งมาเราไปดูมุมอื่นกันต่อไป ผ่านจากสติกเกอร์กันมาแล้วเงาเงาก็บอร์ดเกมได้นี่ดูมีบอร์ดเกมขายด้วยนะครับนี่
แกแล้วนี่บอร์ดบอร์ดเกมเล่นง่ายมากเลยนะ ตรงมุมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมชาไข่มุก พิซซ่า ขนมอะไรพวกเนี้ยมันเหมาะสำหรับน้องๆเล่นได้นะคะ แล้วก็
เราเรียกเกมสมานสามัคคีสำหรับคนเล่นบอร์ดเกมนะครับ
เออไม่เคยมีสามัคคีกันนะขึ้นชื่อคำว่าบอร์ดเกมไม่มี ฟังปากหลินไว้ไม่มี
ก็มีประมาณนี้บอร์ดเกมนะก็มีสองสามตู้
อ่าอันนี้คือซุ้มบอร์ดเกมทั้งหมดเลยแต่หลินก็ไม่ค่อยได้เล่นบอร์ดเกมนะหลินก็เลยแบบเออถ้าเกิดใครมีบอร์ดเกมที่แนะนำยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันเนาะอยากรู้ว่าทุกคนเล่นบอร์ดเกมตัวไหนแล้วแบบสนุกบ้าง
มาเราไปดูอย่างอื่นมา
เออพี่โบยังมีอีกอย่างหนึ่ง
อะไร
ที่เนี่ยเขามีโซนถ่ายรูปสวยๆด้วยนะพี่โบ
งั้นปะ
ไปไปดูกัน
อ่ะนี่ก็เป็นโซนถ่ายรูปนะเขาเรียกว่าโหเขาแต่งจัดเต็มมากเลย Game Station นะครับโหเรียกว่า แวะมาซื้อของไม่พอแวะมาถ่ายรูปลง ไอ จี สวยๆเลยลงเฟซ ไอ จี สวยๆว่านี่ที่นี่นะฉันมาถึงแล้วบอกเลยว่าที่นี่สุดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูจุดไฮไลท์สุดท้ายของเราไป อ้าวโหมี art toy ตัวใหญ่ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับตอนจบคนที่อยากจะมาซื้อของย้ำอีกครั้งว่าทุกชิ้นขายหมด
อือฮึ
ไม่มีการว่าตั้งโชว์ไว้เฉยๆยกเว้นตัวใหญ่เนี่ย <laughs> นี่เขาเราไปมาซื้อไม่ได้นะตัวใหญ่ไม่ได้นะอันนี้เขาตั้งโชว์ถ่ายรูปนะแต่ถ้าจะซื้อของย้ำอีกทีนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงเดือนมีนาปีหกเจ็ดนะครับเราได้ส่วนลด
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแคปหน้าพวกเรา
แคปอีกรอบนะ คือแบบว่าโปรโมชั่นดีๆ อยากให้ทุกคนแบบว่ามาแล้วก็มาแคปพวกเราแล้วก็มายื่นหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เขาจะลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ รับไปเลยย้ำอีกทีหนึ่งนะอย่างที่สองสำหรับคนโอ้ยอยากฝากขายเอามาฝากขายที่ได้เลยนะครับที่เคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวเขาจะหาจุดวางให้แล้วก็ลงทะเบียนในนี้นะครับถ้าขายได้เดี๋ยวเขาจะติดต่อหรือยังไงหรือแวะมาเช็คก็ได้นะครับ
ค่ะ
บอกให้เลยว่าที่นี่คือที่สุดแล้วครับของของเล่นในดินแดนรังสิตที่นี่ครับพอที่นี่ที่ไหนครับน้องหลิน
ดินแดน เออ Game Station นะคะ The Hub Zeer รังสิตแวะมาง่ายๆ ชิลๆ แอร์เย็นๆ สบายๆ นะคะ มาได้เลย
แล้วไม่ใช่ว่าจะมาแค่ร้านเดียวนะครับรอบด้านนี้มีหลายร้านมากมายนะครับของเล่นการ์ดเกมกล่องสุ่มหรือแม้ก็เกมคอนโซลตุ๊กตายังมีขายเอาง่ายๆว่าคุณมาเกี่ยวกับของเล่นที่นี่คือรังสิตที่มีของเล่นเยอะที่สุดแวะมาได้เลย
อ่ะ
โอเควันนี้ประมาณนี้ตอนหน้าไปเลยดูกันวันนี้ขอบคุณแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย